ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วงนี้ของรายการค่ะ นั่นคือเรื่องของการเจาะลึก YZF-R3 แม่หลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เจาะทั้งนอก เจาะทั้งใน เจาะทั้งจุดเด่นแหม่บอกได้เลยว่ามันมีเสน่ห์จริงๆกับ
อืม
YZF-R3 ใครที่พลาดชมสัปดาห์นี้เรามาสรุปกัน
ครับ
อาจารย์คะ
อืม
ถ้าสมมติพี่หรือว่ารินคนนี้เนี่ยเป็นผู้ที่จะต้องซื้อรถ
อืม อืม
โดยเฉพาะรถสปอร์ต
ครับ อืม
ในคลาสของ 300 ซีซี
อืม
เราทำไมถึงต้องซื้อ YZF-R3
ก็อย่างที่เราคุยกันมาหลายสัปดาห์นะครับสำหรับบางท่านที่ไม่ได้ติดตามนะครับซึ่งในส่วนของ YZF-R3 เนี่ยนะครับการดีไซน์นะครับไล่มาตั้งแต่การดีไซน์จะเห็นดีไซน์ที่แตกต่างนะครับดีไซน์ที่ดูสปอร์ตดุดัน
คมเฉียว
คมเฉียวแต่
ต้นฉบับมาจากฉลาม
มีแต่ละต้นฉบับมาจากฉลามดูเหมือนจะดุดูเหมือนจะ aggressive มากแต่พอขี่มันให้ความรู้สึกแบบ คนละแบบกัน
ไฮโซ
มันรู้สึกไฮโซนุ่มนวลด้วยเรื่องของระบบรองรับน้ำหนัก
มันสวนทางกันนะ
สวนทางกันนะครับ การระบบรองรับน้ำหนักที่นุ่มนวลนะครับนุ่มนวลอย่างไหนนะครับเรามาดูระบบรองรับน้ำหนักหน้าเนี่ยนะครับแกนโช้คเนี่ยให้ถึง41มิล ใหญ่ที่สุดในคลาส
ของตระกูล 300 ซีซี
300 ซีซี ครับ41มิลช่วงนี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้การซับแรงกระเทือนจาก ถนนเนี่ยสู่แฮนด์สู่มือของเราเนี่ย
บางทีเราเจอถนนโดยเฉพาะถนนในประเทศไทยเนี่ยบางทีก็มี
ครับ
หลุมลึกอะไรต่างๆเวลากระแทกลงไปแล้วผู้ขี่
ใช่ใช่ ใช่ มันกระเทือน
เซฟด้วย
มันกระเทือนตัวนี้เนี่ยกระบอกโช้คที่ใหญ่น้ำมันเพราะฉะนั้นเนี่ยความจุน้ำมันโช้
เป็นโชคอะไร
คแบบน้ำมันไฮดรอลิกธรรมดาเนี่ยแหละครับ telescopic แบบไฮดรอลิกเนี่ยนะครับแต่ด้วยการดีไซน์กระบอกโช้คที่ใหญ่นะ41
ค่ะ
มิลรุ่นอื่นๆธรรมดาเนี่ยบอกได้เลยว่าจะอยู่ไม่ถึงก็38 39 มิลประมาณนี้นะครับ
ให้ความนุ่มนวล
36 มิลตัวนี้เนี่ยก็จะให้ความนุ่มนวลแล้วก็ การเกาะถนนเนี่ยมันจะดีกว่า นะครับกระบอกโช้คหน้าที่ใหญ่ กระบอกโช้คหลังนะครับสามารถปรับได้7ระดับ
7 ระดับ
7 ระดับให้เราเลือกได้เลยตอนนี้เนี่ยออกจากโรงงานไประดับนี้ก็ขี่ใช้งานแบบนุ่มนวลถ้าเราอยากจะลง
ค่ะ
track อยากจะลงสนามเฮ้ยเราก็ปรับให้มันแข็งขึ้น
ขายกัน
ขายกันให้มันแข็งขึ้นพอแข็งขึ้นเราก็สามารถเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจมากขึ้นในช่วงหลัง
คือพูดง่ายๆว่าโช้คหลังเนี่ยไว้สำหรับปรับทุกสภาพถนนและความต้องการของผู้ใช้
ปรับได้ ใช่ ใช่ครับใช่ใช่นะครับไล่มานะครับเรื่องของระบบรองรับน้ำหนักที่ดีแล้วระบบการสะเทือนที่ดีแล้วไม่ว่าจะโช้คหน้าโช้คหลังนะครับ
ค่ะ
การออกแบบที่ balance นะครับเครื่องยนต์
ค่ะ
ขนาดความจุอย่างที่ผมบอกว่า แบ่งพิกัดมาให้แรงสุดในรุ่นนะครับแบ่งพิกัดมาให้แรงสุด
ตอนนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่พิกัดแรงที่สุด
แรงที่สุด
ในรุ่นของคลาส 300 ซีซี
ครับ ดูได้จากแรงม้าถึง42แรงม้า
ค่ะ
แล้วก็มีอัตราเร่งที่ ดีมาก ในช่วงของต้นถึงกลางนะครับตัวนี้เนี่ยรถรุ่นนี้เนี่ยจะเด่นมากในช่วงต้นถึงกลางเนี่ยนะครับเรื่องของอัตราเร่งต่างๆนะครับ
ค่ะ
ไล่มาถึงตำแหน่งท่านั่ง
ค่ะ
นะครับตำแหน่งท่านั่งที่ไม่
ไม่ตึงจนเกินไป
ตึงจนเกินไปไม่กดดันคนขี่กันจนเกินไป
ไม่ต้องก้มจนเกินไป
ไม่ต้องก้มจนเกินไปนะครับ
ได้หลายระดับ
ได้หลายระดับบวกกับสามารถตอบโจทย์ทำให้รถเนี่ย control ได้ง่ายขึ้น ไม่รู้สึกหนักไม่รู้สึกเมื่อยล้า
การเข้าโค้งเป็นยังไง
แน่นอนนะครับการเข้าโค้งเนี่ยก็สามารถเรามีถังประคองอยู่นะครับถังที่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับการเข้าโค้ง
ก็ยังมีส่วนเว้าส่วนโค้งของตัวถังเหมือนเดิม
ใช่การ
ให้เราแนบไปกับรถได้
เข้าโค้งก็มาดูในเรื่องของสิ่งที่สัมผัสกับพื้นถนนอยู่นะครับรุ่นนี้เนี่ยเราให้ยางระดับ
ค่ะ
high-end อยู่ก็คือยางมิชลิน นะครับให้มิชลินมาติดรถเป็นยางติดรถ
โอ้โห ค่ะ
ก็ ขนาด130นะครับด้านหลังเนี่ยนะครับก็โตพอสมควรนะครับขนาดข้างหน้า110นะครับโตพอสมควรนะครับสามารถทำให้เราใช้งานง่ายเหมาะกับไซส์ขนาดนี้
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์คะขอความรู้เรื่องของแนวแต่ง
อืม
นิดหนึ่งที่คนที่ใช้ระดับรถสปอร์ตในคลาสนี้นะคะโดยส่วนใหญ่อันดับแรกท่อ
อืม ครับ อ่าครับอืมอืมอืม
สามารถเปลี่ยนได้
ครับก็ในส่วนของท่อไอเสียเนี่ยนะครับในส่วนของ YZF-R3 เนี่ยเรา ทำแบบ2ชั้น
ค่ะ
ทำแบบ2ตอนนะครับก็คือมีหม้อพักอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มีเฉพาะปลายนะครับถ้าเราสามารถแต่งโดยที่ไม่ผิดกฎหมายนะครับเราเปลี่ยนแต่ปลายเราเรียกว่า slick on นะครับสามารถถอดปลายเดิมออกแล้วก็ใส่ปลายใหม่เข้าไปหาปลายที่ได้มอกเนี่ยนะครับใส่เข้าไปนะครับระดับเสียงเนี่ยก็ยังอยู่ในค่ามาตรฐานกำหนดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ยังคงแต่งได้อย่างถูกกฎหมาย
ค่ะ แล้วก็อาจารย์คะเรามาพูดถึงเรื่องของลูกสูบ
ครับ
นะคะแล้วก็ระบบหัวฉีดด้วย
อ๋อครับก็เป็นเสื้อสูบกระบอกสูบแบบไดอะซิลนะครับอันนี้เนี่ย
ตอนเน้นอีกทีหนึ่ง
น่าจะผ่านการทดสอบจากผู้ใช้รถ Yamaha มาละนะครับบางคนเนี่ยใช้มาเป็นแสนกิโลนะลูกสูบยังไม่ต้องทำอะไรนะครับยังไม่ต้องยังไม่สึกยังไม่หลอนะครับ
พูดง่ายๆมันเหนียวจริงๆ
มันเหนียวจริงๆไดอะซิลบวกกับเราใช้ลูกสูบแบบ forged แบบตีอัดขึ้นรูปนะครับตรงนี้ลูกสูบจะได้ในเรื่องของน้ำหนักที่เบาแล้วก็ความเหนียวความแข็งของลูกสูบนะครับรวมถึงระบบหัวฉีดที่ให้เซ็นเซอร์ต่างๆมาครบถ้วนทุกกระบวนความนะครับสามารถ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับขี่ที่ความเร็วคงที่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ค่ะ
อัตราการประหยัดน้ำมันสามารถทำได้ แถวๆ35 กิโลลิตร
จริงๆแล้วก็ต้องทำความเข้าใจโดยสรุปรวมเหมือนกันสำหรับผู้ใช้รถที่ต้องการเรื่องของการประหยัดน้ำมัน
ครับ ประหยัดด้วย
นั่นก็คือกำลังมือของเรา
ใช่ใช่ใช่
เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
ครับ
ถ้ายิ่งประหยัดมากก็คือมือเราก็นิ่งมาก
ถูกครับ
ถูกไหมคะถ้าบิดปื๊ดบิดปื๊ดบอกได้เลยว่ายังไงยี่ห้อไหนของหัวฉีดก็กินน้ำมัน
ครับผม ครับโดยเฉพาะอัตราเร่งดีๆอย่างนี้นะครับผมสารภาพตรงๆ
ค่ะ ค่ะ
ไปขี่เองอยากจะลองขี่แบบประหยัด
ค่ะ
ขี่ไม่เคยได้สักที
ก็อาจารย์ขี่ระดับเทพ
สนุกฮะขี่สนุก
สนุกใช่ไหม
นะฮะขี่สนุกรุ่นนี้ขี่สนุก
อาจารย์คะนอกจากยังเน้นว่าเรื่องของ YZF-R3 เนี่ยไม่ใช่แค่ซื้อไปขี่ในสนามชิลๆสนุกสนุก
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช้ในเมืองก็ได้
สามารถใช้งานในเมืองก็ได้นะครับเวลาขึ้นไปคล่อมจะรู้สึกเฮ้ยรถมันเบารถมันเล็กรถมันขี่ง่ายขี่คล่อง
รู้สึกว่ามันไม่เมื่อยด้วย
ไม่เมื่อย
ในการยันมือในการนั่งท่วงท่านั่งอะไรต่างๆอาจารย์คะ ราคา
ตอนนี้สุทธิอยู่ที่ 185,000 บาท
185,000 บาทก็แล้วแต่โปรโมชั่น
ครับ
ของตามหน้าร้าน Yamaha Square ทุกสาขาทั่วประเทศไทย
ครับ ครับก็อยากจะนำเสนอในเรื่องของรถ Yamaha YZF-R3 ของเรานะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยทาง Yamaha Motor ญี่ปุ่นเนี่ยตั้งใจออกแบบจริงๆนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะวางขายทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าคุณภาพรุ่นนี้ระดับโลกแน่นอน นะครับ
ใช้รถระดับโลกและใช้รถสปอร์ตระดับไฮโซ
ไฮโซครับ
<laughs> ชัดๆ ง่ายๆ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็มีโปรแรงพูดง่ายๆว่าใครที่หาหน้าร้าน
ครับ
Yamaha Square ทุกสาขาทั่วประเทศไทยไม่ใกล้บ้านไม่ใช่ปัญหา
ครับ
ติดต่อสอบถามได้ที่ Yamaha Call Center ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้พิกัดจะบอกคุณทันทีการซื้อรถ Yamaha เป็นเรื่องง่ายถ้าติดต่อที่ Yamaha Call Center นี้เท่านั้นนะคะสัปดาห์นี้แน่คงต้อง บอกตรงๆขอขอบคุณอาจารย์กำพล รถใหม่มาต้องเจออาจารย์คิวทองคนนี้อาจารย์กำพลอย่างแน่นอนนะคะที่จะบอกคุณผู้ชมว่าทำไมถึงต้องซื้อรถรุ่นใหม่ๆของ Yamaha นั่นแหละค่ะสัปดาห์นี้คงต้องจากลากันไปค่ะสัปดาห์หน้านั้นจะมีเรื่องของเครื่องยนต์ของรถใหม่ๆของ Yamaha รุ่นไหนนั้นติดตามชมค่ะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่และกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
Are you ready for R3?